สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ อ่ะขายครับ นี่ครับ ช่างเตี้ยบอกว่าขายกระบะครับ กระบะมีเนียมผสมเหล็กครับ ข้างบนจะเป็นมีเนียมแข็งนะครับ ข้างล่างจะเป็นเหล็ก ตัวนี้นี่ยาว 5 เมตรครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาครับ กระบะยาว 5 เมตร บางโคนมีครับ ยาว 5 เมตรกว้าง 2 เมตร 10 คัสซีจะ 74 ครับ 74 นี่มุมนอกเลยเปล่าเตี้ย เปื้อนมือจนได้ ตาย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  นี่ครับ ช่วงกว้างของคัสซีนี่ 74 เซน ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ครับ ยังไม่ผุนะครับ ยังไม่ผุ พื้นนี่พื้นเหล็กวะเตี้ย โอ้ พื้นเหล็กอย่างดีครับ เป็นพื้นเหล็กครับ ยังไม่ผุนะครับ นี่ครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อมาครับ ของอยู่ที่อู่ช่างเตี้ยครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ บ้านกรวดบุรีรัมย์ ราคา 58,000ครับ มาต่อรองเอาครับ มาคุยต่อรองกับช่างเตี้ยได้ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ พื้นยังไม่มีผุเลยครับ ถ้าสีเทียมนี่ยังใสๆอยู่เลยครับ เหล็กแพงครับ ถ้าต่อเองนี่หมดหลายตังค์เลยครับ 58,000ถ้ามีรถมาวางนี่ช่างเตี้ยวางให้เลยครับ หัวลากคัสซีมานี่ช่างเตี้ยวางให้เลย ยาว 5 เมตรครับ ยาว 5 เมตรคัสซีกว้าง 74 เซน ความกว้างของคัสซีนะครับ ส่วนความกว้างของกระบะนี่2 เมตร 10ครับ สภาพโดยรวมก็สวยงามครับ ท่านใดที่ต้องการเปลี่ยนคอกนะครับ จะเป็นคอกมิเนียม เอาไว้ขนอ้อยขนมันก็ติดต่อมาครับ ติดต่อมาที่มิ้มล้อเหล็กก็ได้ครับ 090 ครับ 363 5650 ครับ หรือมาดูของที่ใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาดูของที่อู่ช่างเตี้ยได้ครับ จะวางอยู่อู่ช่างเตี้ยนี่แหละ เจ้าของ มีธุรกิจเป็นโรงน้ำครับ โรงผลิตน้ำ น้ำถังเอาไว้ขายนะครับ ก็เลยเอาลงแล้วก็ขึ้นโครงใหม่เป็นโครงวิ่งน้ำครับ วิ่งน้ำถังครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลยบอกประกาศขาย ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ หรือว่าสนใจก็ติดต่อมาครับ 5 เมตร กว้าง 2 เมตร 10 คัสซี 74 ครับ ดีกว่าประกอบใหม่ครับ ประกอบใหม่น่าจะหมดเยอะครับ หมดเยอะ ซื้อของซื้อเหล็กเหล็กแพงครับ ซื้อตัวนี้ไปนี่วางได้เลยครับ ท่านที่ต้องการสเปคนี้นะครับ วางแล้วก็เดินระบบไฟได้เลย เดี๋ยว58นี่วางให้เลยไหม
ให้เลย
วางให้เลยเนาะ58วางให้เลยนะครับ เอาแต่หัวลากคัสซีมาครับ มาถึงช่างเตี้ยวางให้เลยครับ แล้วก็ขับกลับบ้านได้เลย จบที่นี่เลยครับ ช่างเตี้ยรับจบ มีค่าวางไหมหรือยังไงนี่ ไม่มีค่าวางด้วย โอ้โห โปรโมชั่นดีๆจากช่างเตี้ยครับ
รวมในราคานั่นแหละ
ราคา58 58นี่ 58,000นี่วางให้เรียบร้อยครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ไม่มีบวกเพิ่มนะ
หรือถ้าจะเอารถมารับเองหรือ ไปติดตั้งเองก็
ลดได้
ติดรถได้อีกเยอะเลย
อ๋อลดได้ลดได้ มาคุยกันครับ โทรมาคุยกัน ลดได้อีกเยอะช่างเตี้ยบอกครับ มาคุยกัน แต่ถ้าอยากวางก็วางให้ฟรีเลยครับ ในราคาประมาณนี้แหละ หรือจะโทรมาคุยกันอีกก็ได้ครับ ชอบแบบไหนก็โทรมาคุยกันครับ หรือมาดูของได้เลยที่อู่ช่างเตี้ย หรือท่านใดที่อยู่ใกล้อยากมาคุยเองก็มาหาช่างเตี้ยได้เลยครับ ที่อู่ช่างเตี้ยเลย มาได้เลย บอกว่ามาจากช่องมิ้มล้อเหล็กราคาพิเศษเลยครับช่างเตี้ยบอกว่าราคาพิเศษเลย
เอ็มร้อยอีก
ฮะ
ถ้ามาจากช่องมิ้มล้อเหล็กก็เลี้ยงเอ็มร้อยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลย เนี่ยรถนี้ก็ขายเลยนี่
ไหน
นี่
โอ้ขาย
ขาย
โอ้โห คันนี้ก็ขายครับ
เปิดเลย
เปิดที่เท่าไหร่นี่
เปิดเลยพี่มิ้มอยากขายแต่ไหนขายเลย
อ๋ออยากขายเท่าไหร่ก็ขายเลยใช่ไหม
ขายเลย
150,000ได้ไหม
แต่ไหนก็ขาย
<laughs> นี่ครับคันนี้ก็ขายครับ เป็นเครื่อง HO 7C เป็น HO 7C ครับ เป็นซูโม่นะครับอดีตเคยเป็นซูโม่ มาวางเป็น ไฮเทคครับเป็นไฮเทค คือเอกสารนี่ พร้อมโอนครับ
อันมีทุกอย่าง
ทุกอย่างครับพร้อมโอนลงเล่มเดี๋ยวจะลงเล่มให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ลำใหญ่ครับนี่ครับ คัสซีก็เป็น FD ครับ คัสซี FD นะ นี่ครับเกียร์ HO ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้ครับเดี๋ยวจะ หาราคาไว้ให้นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเปิดเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆนี่ไม่แพงแน่นอนครับคันนี้ เบรกจิฟฟี่ครับ เป็นจิฟฟี่เรียบร้อยครับเป็นถังเก่านอกนะครับ โน่โอ้ยเตี้ยน็อตตก <laughs> เตี้ยไอ้เตี้ย งานเข่าละบาดนี้ เดี๋ยวเก็บน็อตให้เข้ากัน นี่ครับ นี่ก็เป็นภายในครับโอ้สวยๆเลยครับ หัวไม่มีผุนะครับไม่มีผุ ช่างเตี้ยรับประกันครับ รับประกันเรื่องหัวไม่มีผุสีทำใหม่ครับกระบะ ทำใหม่ครับ สีใหม่กระบะใหม่หัวใหม่ คัสซีเป็น FD ครับ นี่ครับไล่เก็บงานแล้วครับช่างเตี้ย อ๋อพื้นเสร็จแล้วเลยช่างเตี้ยเนาะ สนใจก็ติดต่อมาครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ หรือว่าดัมคันนี้ครับ
ใส่เกียร์สองได้ไหม
ฮะ หรือมาดูของที่อู่ช่างเตี้ยได้เลยครับ ทั้งสองอย่างครับ ราคานี่ น่าจะไม่ถึง500,000นะกระบะคันเนี้ยเอ้ยดำคันเนี้ยฮะ ถึงไหม ไม่ถึงใช่ไหม โอ้ ราคาไม่แพงครับ ช่างเตี้ยบอกไม่ถึง500,000ครับ รถดำคันนี้
น็อตต้องแต้มไหม
ฮะ ไม่ต้อง
มีแต่มีสิทธิ์หลุดเนาะ
ไม่หลุดหรอก ไม่หลุดหรอก
น็อตน่ะ นี่ดูว่า แต้มไปก็ดีเนาะ
นี่
อนาคตจะเปลี่ยนก็ตัดเหมือนเดิม
อ๋อ อ่ะ โอเคครับ สนใจก็ติดต่อมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ